กราบสบายดีอีกรอบพี่น้อง มาล้างเห็ด เห็ดเสี่ยวเพชรพ่อน้องวินเอามาให้พี่น้องสองถุง บักใหญ่เห็ดซัมมาปีพี่น้อง ล้างยากยากโอ้ย ขนาดมีซ้ำนี่ได้ ขี้ดินมันหลายไหมพี่น้อง ขี้ดินน่ะหลายหลาย อันนี้เห็ดถ่านใหญ่พี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่ ส่วนอันนี้หาเองพี่น้อง อันนี้เห็ดเพาะหา โอ๊ย อันนี้เห็ดเพาะหาเองพี่น้อง ไปหาบางแรง สามสิบนาทีพี่น้องได้ถ้วยหนึ่ง มันค่ำก่อนก็เลยมาพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็สิมาล้างเห็ดนี่ กว่าสิล้างแล้ว แกงกินแลงพี่น้อง จะแกงกินแลง
ล้างมือก่อนล้างมือน้ำอาก่อนอาล้างไว้
อย่ามาให้มันมาสนแม่ เฮ็ดนี่หั่น กว่าสิแล้วอีกนี่
ลุกลุกลุกบ่ก่อน
วันนี้ท้องฟ้าแบบ แจ่มท้องฟ้าแบบว่า บ่มีหมู่มีเมฆเลยพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้นะ ลุ้นอยู่ว่าฝนสิตกก็บ่ตกอยากให้ฝนตกพี่น้อง ตกก็ตกยามเรานอนนะยามกลางคืนพี่น้องมันจะได้เย็น เฮ็ดงามอีหลีพี่น้อง เห็ด เห็ดเขาเอิ้นเห็ดหยังนะพี่น้องเห็ดดังงัวบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง มีเห็ดดังงัวแล้วก็เห็ด เห็ดถ่านใหญ่ แล้วก็ <laughs> เห็ดน้ำหมาก กับ กับเห็ดดินน่ะนะพี่น้อง มันเฒ่าแล้วแหละ กว่าสิล้างแล้วสิได้จักดอกพี่น้องเปื่อยนำ มันบ่แข็งคือเห็ดถ่านใหญ่ เห็ดถ่านใหญ่มันแข็งมันล้างง่าย ขี้ดินหลายอยู่
ล้างมันดีมันอันล้างมันมันก็มี
ขี้ดินติดหลายแท้
ไปหากินน้ำกินหยังกันเจ็บหัวอีกเลย ไข้ยุงบ่ตกจั่งซี้เป็นตายเป็นตาย บ่ได้กินยาบ่ได้กินน้ำกินน้ำ
บ่ได้หาแต่ได้กินได้ล้างพี่น้อง บ่ได้หาแต่ได้ล้าง ได้กินนี่ ทางบ้านตุ้ยๆยังบ่ทันละออกบ่พี่น้อง เพราะว่าบ่ทันละเห็นพวกเพิ่นหาเห็ดซ้ำมาปี มีแต่เห็ดปวกนะพี่น้อง เห็ดปวกจะมาออกโพดโพแท้ ไปมื้อใดก็ได้มื้อละ สองสามหาบ ล้างเห็ดก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ถึงล้างแล้วพี่น้อง เฮาสิแกงพี่น้อง แกงรวมใส่กับเห็ดนี่พี่น้อง เห็ดเพาะที่เฮาหาบางแลงนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มีแต่ดอกอ่อนๆขาวๆพี่น้องล้างแล้ว แกงเป็นตาหวานขนาดพี่น้อง เฮาสิแกงใส่ผักอีตู่ใส่ยอดผักติ๋วเนาะพี่น้อง แซ่บๆมื้อแลงนำกันเนาะพี่น้อง เนี่ยล้างยากอีหลีพี่น้องเอ้ยกว่าสิแล้วเห็ดอันนี้ก็ล้างประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งโอ้ยจนสิตายขย้อนสิได้หลายพี่น้องเอ้ยส่วนครึ่งหนึ่งก็แบ่ง หนึ่งนำพี่น้อง นี่พี่น้อง ส่วนอันนี้หนึ่งพี่น้อง อันนี้คือสิหนึ่งจ้ำแจ่วพี่น้อง เฮ็ดแจ่วมักเล่นแซ่บๆเนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยนึ่งใส่ใบใส่ยอดมะขามอ่อนนะพี่น้อง โอ้ย คืออายคักแท้ น่ากินบ่ครับ ตำข้าวเบื่อก่อนพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ทำการแกงแล้วพี่น้องเต็มหม้อน้อยพี่น้อง บ่มีใบยานางนะพี่น้องตำแต่ข้าวเบื่อกับพริกใส่ น่ากินบ่ครับ น่ากินบ่ <laughs> มีไงกับร้านก็ได้
อาบน้ำให้เจ้าดีแล
นี่พี่น้อง้
ว
สุกแล้วพี่น้อง
ไล่ลูกความ
อืมพี่น้อง ฝีมือข่อยพี่น้องน่ากินบ่ ใส่น้ำเจาะพี่น้อง ว่าใส่น้ำน้อยเดียวน้ำเห็ดมันออกพี่น้อง บักหลายมัน ซีมก่อน เบื่อยุ่งร้ายอยู่ดิ
ตำบักหุ่งนะคะ
มาเด้อไผอยาก มาเด้อครับมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ อืม แซ่บเด้ จักหน่อยเราก็สิใส่ ผักอีตู่ลงไปพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเราก็สิใส่ผักอีโอ๊ย คืออายเราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปพี่น้องนี่ นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็ปรุงเลยเนาะพี่น้องโอ้ยหอมเด้พี่น้องเอ้ย อยากกินน้ำข่อยบ่ ซีมอีกก่อน อืมแซ่บแห้งพี่น้องพอละพอละปรุงก่อน พีดน่ากินบ่พี่น้อง มีทั้งแกงเห็ดแกงเห็ดเพาะใส่กับเห็ดรวมพี่น้องแล้วก็นึ่งเห็ดรวมเนาะพี่น้อง นึ่งเห็ดรวมแล้วก็มีแจ่วหมัก เล่นพี่น้อง อันนี้ก็คืออ่อมกบเนาะพี่น้องอ่อมกบ ไปไปไปพี่น้องไปกินนำกันพี่น้อง
ถูเอาลูกอ่ะถูอืม
ทุ ทุ ทุ
ถู
สวัสดีเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน
จ้า
ฮ้อนก็ฮ้อนกว่าสิได้กิน กว่าสิเฮ็ดแล้วกว่าสิได้กิน อืมอ่อมกบจ้ะ มันสิกินอยู่บ่มื้ออื่น สิเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง
เอาแล้ว
เฮ็ดบ่
นี่ละ
สะสี่สามหน่วยหน่วยที่สี่เนาะ มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
เด็กออกค่ะ เย็นไป
ปีดแม่มันอยู่นั่นอีหลีเนาะมันแตกขึ้นอีหลีหน่วยน้อยหลายหลาย ประมาณนั้น
เออมันสิลายเลย
ตีนตีนจังว่าก็เตะไปก็ได้กิน
อืม
อืมหวานดิ
หอมทำไมสาวกิน อืม อืมต่อจุโกะ
มือแนงสิแตกลาย
อืม ว่าไปเฮ็ดอีกบ่มื้อมาพอ ฮะ พอเฮานะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หาว่าไข่หาว่าคือบ่ไปหาหมดหาหมอ อีอ้อว่าจนซื้อแนวมาติดหัวได้แม่คิงหอนแห้งนั่นมันว่า จะยังสิว่าโอเดนเด้อลูกเด้อไปหาหมดหาหมอ้เด้อ
โอ ย เอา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 
ไปพาไปหาหมอเพิ่นก็บ่ไปมันว่า
วุ่นอีหลี ยามมื้อแลงน่ะเพิ่นนั่น
อืม บักนิ้วเอาเฮ็ดมาให้ ก็กินบ่เป็นดอกตัวเฮ็ดดำๆแบบไหนดำๆเฮ็ดเฮ็ดหลายแน่ปนกัน มันเฮาก็มาอภิเลยเด้อ
แน่
บ่ได้เฮ็ดหน้าปีนี้ได้ได้งานเดือนละหมื่น แล้วบ่ เออเพิ่นว่าหมอหานั่นมาเมื่อไว้บ่ได้ถาเพิ่นว่า แต่ว่ามันก็ถาดำ
นั่งดีๆนะ
อ่า
อืม
อันแล้วจังว่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้าปีนี้ พาลูกน้อยเพิ่นว่า อันนั้นก็มาเพิ่นก็เลยเอาเฮ็ดมาส่ง แกงเดี๋ยวก็ไปหาแหน่เฮ็ดพอไปหาเบิดสามคนไปหาอยู่หน้าเฮา อืม ไปวิ่งกับยาง อืมจะหอบไปเริ่มงานทุบอีพระ หาในหน้าเดียว สิเกาะ
เจอกันมื้ออื่นนะพี่น้องสวัสดีครับ
อืม อืม